หลักคำสอนและพันธสัญญาภาค 115 การเปิดเผยที่ประทานผ่านโจเซฟ สมิธ ศาสดาพยากรณ์ ที่ฟาร์เวสต์ รัฐมิสซูรี วันที่ 26 เมษายน คริสต์ศักราช 1838 โดยทำให้ทราบถึงพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าเกี่ยวกับการเสริมสร้างสถานที่นั้น และพระนิเวศของพระเจ้า การเปิดเผยนี้ทรงมีถึงเจ้าหน้าที่ควบคุมของศาสนจักร ข้อ 1 ถึง 4 พระเจ้าทรงตั้งชื่อศาสนจักรของพระองค์ว่า ศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้าย ข้อ 5 ถึง 6 ไซอันและสเตกของนางเป็นสถานที่คุ้มภัย และพักพิงสำหรับวิสุทธิชน ข้อ 7 ถึง 16 วิสุทธิชนได้รับพระบัญชาให้สร้างพระนิเวศของพระเจ้าที่ฟาร์เวสต์ ข้อ 17 ถึง 19 โจเซฟ สมิธถือกุญแจของอาณาจักรแห่งพระผู้เป็นเจ้าบนแผ่นดินโลก ตามจริงแล้วพระเจ้าตรัสดังนี้กับเจ้า ผู้รับใช้ของเราโจเซฟ สมิธ จูเนียร์ และผู้รับใช้ของเราซิดนีย์ ริกดันด้วย และผู้รับใช้ของเราไฮรัม สมิธด้วย และที่ปรึกษาของเจ้า ซึ่งโจเซฟ สมิธกำหนด และจะกำหนดต่อไปในภายหน้า และกับเจ้าด้วยผู้รับใช้ของเราเอ็ดเวิร์ด พาร์ทริดจ์ และที่ปรึกษาของเขา และกับผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ของเราด้วย ผู้เป็นของสภาสูงแห่งศาสนจักรของเราในไซอัน เพราะจะเรียกสภาดังกล่าวเช่นนี้ และกับเอลเดอร์และผู้คนทั้งปวงของศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้ายของเรา ที่กระจายกันอยู่ทั่วไปทุกแห่งหนในโลก เพราะจะเรียกศาสนจักรของเราในวันเวลาสุดท้ายดังนี้ แม้ศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้าย ตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้าทุกคน จงลุกขึ้นและฉายส่องออกไป เพื่อแสงสว่างของเจ้าจะเป็นธงให้ประชาชาติ และเพื่อการรวบรวมบนแผ่นดินแห่งไซอัน และบนสเตกของนางจะเกิดขึ้นเพื่อการคุ้มภัย และเพื่อเป็นที่พักพิงจากพายุ และจากพระพิโรธ เมื่อจะเทลงมาโดยมิได้เจือจางบนทั้งผืนแผ่นดินโลก ให้เมืองฟาร์เวสต์เป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ และอุทิศถวายแด่เรา และจะเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เพราะผืนดินซึ่งบนนั้นเจ้ายืนอยู่ศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้นเราบัญชาเจ้าให้สร้างนิเวศแด่เรา เพื่อการรวมวิสุทธิชนของเรา เพื่อพวกเขาจะนมัสการเรา และให้มีการเริ่มต้นงานนี้ และรากฐาน และการเตรียมงานในฤดูร้อนที่จะมาถึง และให้การเริ่มต้นกระทำขึ้นในวันที่ 4 กรกฎาคมหน้า และนับจากเวลานั้นไป ให้ผู้คนของเราทำงานอย่างขยันหมั่นเพียร เพื่อสร้างนิเวศแด่นามของเรา และปีหนึ่งจากวันนี้ให้พวกเขาเริ่มการวางรากฐานนิเวศของเราอีกครั้ง ดังนั้นนับจากเวลานั้นไป ให้พวกเขาทำงานอย่างขยันหมั่นเพียร จนกว่าจะเสร็จ จากศิลามุมเอกของนิเวศนั้น จนถึงยอดของนิเวศนั้น จนกว่าจะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดค้างคาหาเสร็จไม่ ตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้า อย่าให้ผู้รับใช้ของเราโจเซฟ ไม่ทั้งผู้รับใช้ของเราซิดนีย์ ไม่ทั้งผู้รับใช้ของเราไฮรัม เป็นหนี้อีกในการสร้างนิเวศแด่นามของเรา แต่ให้สร้างนิเวศแด่นามของเราตามแบบซึ่งเราจะแสดงแก่พวกเขา และหากผู้คนของเรามิได้สร้างนิเวศนั้นตามแบบซึ่งเราจะแสดงแก่ฝ่ายประธานสูงสุดของพวกเขา เราจะไม่ยอมรับนิเวศนั้นจากมือพวกเขา แต่หากผู้คนของเราสร้างนิเวศนั้นตามแบบซึ่งเราจะแสดงแก่ฝ่ายประธานสูงสุดของพวกเขา แม้ผู้รับใช้ของเราโจเซฟ และที่ปรึกษาของเขา เราก็จะยอมรับนิเวศนั้นจากมือผู้คนของเรา และอนึ่งตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้า เป็นความประสงค์ของเราว่าจะเสริมสร้างเมืองแห่งฟาเวสต์อย่างรวดเร็ว โดยการรวมวิสุทธิชนของเรา และว่าสถานที่อื่นๆ ควรกำหนดให้เป็นสเตกในภูมิภาคต่างๆ โดยรอบด้วย ดังที่จะแสดงสถานที่เหล่านั้นให้ประจักษ์แก่ผู้รับใช้ของเราโจเซฟเป็นครั้งคราว เพราะดูเถิด เราจะอยู่กับเขา และเราจะชำระเขาให้บริสุทธิ์ต่อหน้าผู้คน เพราะแก่เขาเราให้กุญแจของอาณาจักร และการปฏิบัติศาสนกิจนี้ แม้เป็นดังนั้น เอเมน